สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ทริปนี้เราจะเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดตรังกันนะครับ ระยะทางไปจังหวัดตรัง แปดร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทาง สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ ทริปนี้เราเดินทางกันสองคนครับ เป็นการเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ที่ไกลที่สุดของผม ระหว่างนี้เราใช้ความเร็วกันประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ ไม่เกินร้อย อาจจะถึงช้ากว่าเวลาในแมป ทริปนี้เราออกจากกรุงเทพห้าโมงเย็นกันนะครับเพื่อนๆ เราเดินทางกันเวลากลางคืน ระหว่างทางจะได้ไม่ร้อนมาก แต่จะหลับไม่หลับอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ เส้นทางลงใต้ค่อนข้างมืด ไม่ค่อยสว่าง บางช่วงไม่มีไฟเลย เพื่อนๆที่คิดจะมาแนะนำให้มาช่วงเช้าจะดีกว่า เพราะรถบรรทุกและรถทัวร์เยอะมากครับ
ตอนนี้เรากำลังเข้าชุมพรแล้วนะคะ อากาศเย็นตลอดทางเลย ตอนนี้ตีสี่นิดๆแล้วนะคะ คนขับรถเราก็เริ่มไม่ไหวแล้วค่ะ ง่วงมาก ถึงช้าไม่เป็นไรค่ะ ความปลอดภัยต้องมาก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปหาปั๊มนอนข้างหน้าค่ะ เดี๋ยวเราแวะนอนที่ปั๊มนี้กันสักพักนะคะ ค่อยเจอกันตอนพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ
ตื่นแล้วครับ สดชื่นขึ้นมานิดนึง ไปกันต่อเลยครับ ตัดมาที่บ้านฉางสุราษฎร์ธานีเลยครับ บรรยากาศดีมีหมอกตลอดทาง อากาศหนาวมากครับ ผมต้องเอาถุงมือขึ้นมาใส่ เส้นทางจากตรงนี้ไปตรังเหลือแค่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรครับ มองจากตาเปล่าข้างหน้ามีหมอกสวยงามมากครับ สองข้างทางส่วนมากจะเป็นสวนยางสวนปาล์มครับ ส่วนทางที่เรามาจะเป็นทางตรงตลอด แค่ประจวบก็ตรงยาว สองร้อย กว่าโลแล้วครับ ตอนนี้เราก็เข้าเขตจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอทุ่งสง อีก สี่สิบเจ็ด กิโลครับ ทริปนี้โหดสุดๆเลยครับ สำหรับการเดินทางไกลครั้งแรกของพวกเราสองคน ถึงแล้วครับ อำเภอทุ่งสง เขาเพิ่งทำสะพานใหม่ทำเอาผมหลงเลยครับ จากที่นี่ไปถึงจังหวัดตรัง เหลือระยะทางอีก เจ็ดสิบสาม กิโลเมตรครับ และแล้วเราก็เข้าสู่จังหวัดตรังแล้วครับ เหนื่อยมากเมื่อยตูดมาก ใช้เวลาไป สิบเจ็ด ชั่วโมงกว่าๆเลยครับ ค่าน้ำมันทริปนี้ประมาณ หกร้อยห้าสิบ บาทครับ พูดได้คำเดียวว่ามันร่อยสุดๆไปเลยครับ ฝากติดตามทริปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมจนจบ